Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่องของ Solo Channel นะครับผม เกมนี้ได้เล่นเป็น Nakroth นะครับ ในตำแหน่ง jungle นะครับผม รู้สึกว่าตานี้ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะมีซินเนเทียป่านะ อารัม roam นะครับ แล้วก็จะมีทั้งมาจาในตำแหน่ง offlane นะครับ กับทูเลนที่เป็น mage นะ เราคงต้องเปลี่ยนไอเทมนิดนึงนะครับ จะเปลี่ยนไอเทมชิ้นที่ห้านะครับ จากเดิมที่เป็น Finesse Tooth หรือว่าดาบแดงนะครับ เปลี่ยนเป็นทรอยนะครับผม เพื่อให้ยืนอยู่ใน fight ได้นานนะครับ ป้องกัน damage เวทของฝั่งตรงข้ามด้วย เดี๋ยวเราจะฟาร์มไปก่อนนะครับ ช่วงต้นเกมไม่มีอะไรก็ฟาร์มเรื่อยๆเลยครับ รู้สึกเหมือนว่านาคอสมันจะปรับอนิเมะให้มันตีเร็วขึ้นนะครับ เอ่อ ความเร็วโจมตีมันอาจจะเท่าเดิมนะ แต่ แต่เหมือนกับว่ามัน มัน มันเหมือนจะตีเร็วขึ้นมาหน่อยนึงปะ ไม่รู้นะ ไม่ ไม่ได้จับนานแล้วนะครับ ตั้งแต่เปิดซีซั่นมา ตานี้ตาแรกนะครับที่ได้จับนาคอส เดี๋ยวขึ้นไปแท็กกลางก่อนนะครับ เติมกลางก่อน น่าจะได้อยู่มั้ง สวย โอ้ย สวยมากเลย คลิสิก ฟิกเกอร์เข้ามาถูกจังหวะมากครับ กลับไปฟาร์มต่อนะครับผม โอ้ โฟเรนก็กดได้อยู่ ทีมเราเกมนี้เหมือนจะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ฟาร์มไปก่อนนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆ อ่า ไอเทมชิ้นแรกนะครับ เราจะขึ้นเป็น Soul Reaver เลยนะครับ เป็นไอเทมฟาร์มชิ้นใหญ่เลยนะ แล้วก็จะตามด้วยรองเท้ากัน ซี ซี นะครับผม เหมือนตรงกลางจะโดนอีกแล้ว ไปรอเติมไฟก่อนนะครับ ทูเลน โอ้ บิงมา เสร็จสิครับ อันติดักเลย โอ้ ซิเนเทีย ซิเนเทีย อเลเตอร์ ใจเย็น ใจเย็น เรารอตัวหลังครับ ปาด เอ้ย หลบเก่งจริงๆเลย ตีธรรมดาก็ได้ เอา เอา ปาดอีกสักที เออ ได้แล้ว ใจเย็นนะ ซิเนเทีย เลือดเราทั้งคู่เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะ เหมือนจะเปิดมังกรใหญ่ไม่ได้นะครับ อารัมยังคอยเช็คอยู่ เราก็กลับมาฟาร์มต่อเหมือนเดิมนะครับ ได้ปะได้ปะ เพื่อนตีก็เอาหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็มีพูนิสอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้มังกรใหญ่มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปฟาร์มบูต่อเลยนะ เร่งเงินหน่อยเร่งเงิน ให้เราพยายามแท็ก creep ไว้บ่อยๆนะครับผม แท็กอยู่กับเพื่อนก็ได้ หรือว่าจะแท็กตัวคนเดียวก็ได้นะครับ ยิ่งอยู่คนเดียวเนี่ย การเงินเรายิ่งค่อนข้างนำนะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ทูเลน ทูเลน เลเตอร์ เออ สวยครับ รอปาด รอปาด เออ ยังดีมันยังตายนะ ไปแล้วครับ กลับมาฟาร์มต่อก่อน หาเลือดก่อน หาเลือดก่อน โอ้โอ้โอ้ แหลมมายันนี่เลยเหรอ เดี๋ยวเถอะ <laughs> ฟาร์มต่อไปนะครับผม การเล่นนาคอสนะครับ พยายามหาทางให้มันมีเงินให้ได้มากที่สุดนะครับ ยิ่งมีเงินเรายิ่งเล่นง่ายนะครับ อะไรตัดได้ก็ตัดเลย creep ฝั่งตรงข้ามหรือ หรือ creep เลนนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ เราเป็นตัวป่าที่ต้องการเงินนะครับ อืม ยังจะแลกเลือดอีก สวย โอ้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  อารัม อารัมใจเย็น อารัมใจเย็น ไปแล้วจ้า เพื่อนออกมาเร็ว เพื่อนออกมาเร็ว โอ้ย คิสิกนอนไปแล้ว อือหือ เอเลนดอร์ โอ้ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่เลย นาคอสไม่อยู่แล้ว ได้ไหม เฮ้ย เหมือนเอเลนดอร์จะยังไม่กลับนะ คิวสองเข้าไปครับ ยกอันติ อ๋อ ยกไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ เรากะมาเพื่อที่จะอันติอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปเข้าฟาร์มต่อเลยนะครับผม เปลี่ยน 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 เอาเป็นทรอยมาก่อน เดี๋ยว late game เดี๋ยวจะสู้ยากนะครับ แต่ว่า carry ฝั่งตรงข้ามเขาเป็นเอเลนดอร์นะครับ ช่วง late game เนี่ย ฝั่งเราน่าจะได้เปรียบนะ ก็ต้องดูกันไปนะครับผม อยากได้ทูเลนอีกแล้ว สองตัว สามตัววันนี้ได้แต่ทูเลนนะ มันก็ไม่ออกมาสักที ได้ไหมเพื่อน ซินเนเทียอยู่ โอ้ อเลเตอร์ฟิกเกอร์เลยเหรอ สวยแล้ว สวยแล้ว ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนตัวหลังก่อนนะครับ สวย สวย เรียบร้อย อือหือ แตกสาม โดนอเลเตอร์แกงซะเรียบร้อยเลยนะ โอ้ย เฟอร์เรนเหมือนจะเข้า fight อยู่นะครับ เราหาเลือดก่อน เรารอสร้างจังหวะให้เพื่อนครับ งัดเข้าไป สวย ทูเลน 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 เตรียม ulti ครับ มันน่าจะเข้าพุ่ม เออ อารัม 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 ขอตอดหยอกๆหน่อย ขอหยอกหน่อย ไม่หยอกแล้ว เอาจริงแล้ว เอาจริงแล้ว จะฆ่ามัน จะคิวมัน โอ้โห ติดตันอีก ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ไล่ ไล่ฝั่งตรงข้ามออกไปได้ โอ้ไอเลนดอร์ น่าจะได้อยู่มั้ง skill สองไว้ก่อนนะครับ ให้ปาดแรงไว้ ยก ulti สวยงาม เออ อืม นึกว่าอเลสเตอร์มันจะลาซะแล้ว นายเพิ่งแกงทีมเราไปเมื่อกี้เองนะเพื่อน <laughs> เฮ้ย มาจา มาจาหลุดหรือเปล่า ไอ้ย่า อดได้ซะงั้น เหมือนมาจาจะไม่อยู่ในเกมนะครับเมื่อกี้ ฟาร์ม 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 หาเงินต่อไปนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ไอเทมชิ้นที่สามมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นั่นก็คือ Spear of Longinus นะครับ ตัวนี้ไอเทมชิ้นนี้มันจะบวกเกราะไว้ให้เราด้วยนะครับ ช่วยให้ถึก แล้วก็จะลด cooldown ให้เรานะครับ ยิ่งถ้าเราจ่าย skill เสร็จหมดแล้วเนี่ย แล้วเรากด ulti นะครับ เรามีพลังแฝงที่เป็น Devil อยู่แล้วเนี่ย มันน่าจะล้าง skill สองกับ skill หนึ่งให้ใช้ได้ในทันทีเลยนะครับผม คิดว่านะ ประมาณวิหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับ หลังจากใช้ตัว Devil ไปนะครับ โอ้ มาจาสวย สวย แม่อเลสเตอร์นี่ก็นะ เกมนำอเลสเตอร์ก็แรงนะ อ่าสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ผมจะพยายามทำคลิปออกมาอัพลงให้เรื่อยๆนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะ ส่วนใครที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะ ฝากช่องกันไปยาวๆด้วยนะครับผม น่าจะขึ้นบ้านเขาไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปป้อมบนกันดีกว่า ไปกัน creep ก่อนนะครับผม ว่า creep ฝั่งตรงข้ามนี่เข้ามาลึกแล้ว ฟาร์มไปด้วยเลยนะ ฟาร์มต่อไป หาเงิน หาเงิน อืม เหมือนเฟอร์เรนจะเจอตอหรือเปล่า เฟอร์เรนบอกไม่เจอตอครับ เฟอร์เรนเอาอยู่ มาแจมแล้ว มาแจมแล้วเพื่อน ยก อืม เฟอร์เรน เล็งซีเนเทียไว้ครับ ยก ยก นั่นแหละ โอ้โห เฟอร์เรนอีกแล้ว อืม เอเลนดอร์ เอเลนดอร์ ใจเย็นๆ หาเลือดก่อนนะ เราใส่ rune ดูดเลือดมานะครับผม สิบเม็ดนะ เราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะครับผม ยิ่งเรามีไอเทมโซลิเวอร์ให้ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็มี rune ตัวดูดเลือดเข้ามาเนี่ย ทำให้เราดูดเลือดค่อนข้างแรงมากเลยนะ เข้า creep ป่าตัวสองตัวแป๊บเดียวก็เลือดเต็มแล้วนะครับ เอา dark เลยแล้วกัน ฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะเข้ามายุ่งกับเรา พยายามเล็งจังหวะที่ Dark จะ stun ไว้นะครับผม จะได้กด ulti เพื่อล้าง stun นะ เผื่อบางทีมันมีจังหวะ fight ในช่วงช็อตนั้นขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะซวยได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ไอเทมชิ้นที่สี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นั่นก็คือ Oni Arm นะ เดี๋ยวไอเทมชิ้นที่ห้านะครับ ก็จะขึ้นเป็นทอยเลยนะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเกราะเกิดนะครับผม เราจะปล่อยมังกรไว้ที่เลนล่างนะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนเราเนี่ย offlane นะครับ ดันในตำแหน่งเลนบนไปนะ ส่วน carry กับ roam เนี่ย ก็จะพยายามแจมช่วงเลนกลางกับเลนล่างไว้นะครับ ส่วนเราเนี่ยจะไปไหนก็เรื่องของเราเลยครับ เรามีหน้าที่ปล่อยมังกรแค่นั้นนะครับ ยก อืม เจ็บเจ็บ อืม แลกเลือดแรงจังวะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ หาเลือดก่อนนะครับ เอาให้เราชัวร์แบบพร้อม fight จริงๆก่อนแล้ว แล้วค่อยเข้านะครับผม เดี๋ยวเราจะเอามังกรเล็กดันให้ชิดป้อมฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ แล้วเราก็จะโยกไปเลนอื่น โอ้ ดูท่าไม่ได้โยกแล้วล่ะ ล้วงก่อน ล้วงก่อน งัดสวยครับ งัดเองตมเอง อืม ทูเลน ทูเลน เอาป้อมก่อน เอาป้อมก่อน เอเลนดอร์ นาย นาย โอ้โห โดน ulti เอเลนดอร์อีกนะครับ รวบสวย ulti ครับ อืม เอเลนดอร์ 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 เอามัน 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 ไม่เอาแล้ว กูจะตาย โอเค ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการเล่นนาคอสนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะอยู่ในอันดับ อะไรไม่รู้ เม็ดเขียวนะครับ อยู่ที่ สิบเก้า หรือ สิบเจ็ด เนี่ยแหละนะ มันเพิ่งรีใหม่ไปนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาคอน สิบเอ็ด ดาวแล้วนะ อืม ทำ damage ไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราเข้าร่วม teamfight เราเท่าไหร่วะเนี่ย อืม ไหนไหนอัตราเข้าร่วม teamfight อืม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ โอเคนะครับ ไว้ถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย